กลัวเป็นเบาหวานกินพิซซ่าแบบนี้ได้ไหม ได้หรือไม่ได้ ฟังคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เข้าใจเลยหลายคนไม่กล้ากินแบบนี้ มาฟังคำแนะนำจากสมาคมเบาหวานของอเมริกาดีไหมคะ เกี่ยวกับการจัดจานอาหารสำหรับคนเป็นเบาหวาน ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆในการจัดอาหารเพื่อสุขภาพในการจัดการกับน้ำตาลในเลือดด้วย วิธีการนี้ถ้านำไปใช้ค่ะ มันจะเป็นการแบ่งสัดส่วนของอาหารได้อย่างสมบูรณ์แบบ มีความสมดุลของผัก โปรตีนและคาร์โบไฮเดรต ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการนับ การชั่งน้ำหนักหรือการวัดใดๆครึ่งจานจัดเป็นผักที่ไม่มีแป้ง ก็จะมีคาร์โบไฮเดรตต่ำ ซึ่งก็จะช่วยจัดการกับน้ำตาลในเลือด และในกลุ่มพวกนี้ก็จะมีวิตามินแร่ธาตุสูง มีไฟเบอร์ด้วยค่ะ ก็จะกินและดีต่อสุขภาพ 1 ใน 4 แนะนำเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น ปลา ไก่ เนื้อไม่ติดมัน ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองหรือชีส แต่ถ้ากินอาหารที่มีโปรตีนสูงที่มาจากสัตว์ก็ต้องระวังเรื่องไขมันอิ่มตัว ดังนั้นทางเลือกเพื่อสุขภาพอาจจะเลือกเป็นลีนโปรตีนที่มีไขมันหรือไขมันอิ่มตัวที่ต่ำกว่า อีก1 ใน 4 ของจานนะคะ เราก็จะจัดไปอยู่ในอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตซึ่งก็จะมีผลกับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าหมวดอื่นๆ ในเรื่องของเครื่องดื่มอะค่ะ ก็แนะนำน้ำเปล่าดีสุด เพราะไม่มีแคลอรี่แล้วก็ไม่มีผลต่อน้ำตาลในเลือด แต่ถ้าคุณต้องการที่จะดื่มเครื่องดื่มก็แนะนำให้เลือกที่น้ำตาลต่ำหรือ zero calorie อะค่ะ แต่ในชีวิตจริงอาหารมันก็คงไม่ได้จัดมาเป็นอย่างนั้นเสมอไปเนาะ กลับมาที่พิซซ่าค่ะ ทานได้ไหม ก็แนะนำให้ได้ตามสัดส่วนนั้นละกัน เช่นคาร์โบไฮเดรตก็สัก1 ใน 4 ก็เลยเลือกแป้งบางๆหน่อย สัดส่วนของผักก็ให้เยอะหน่อย แล้วก็เนื้อสัตว์ก็มีตามแบบสัก1 ใน 4อะค่ะ อย่างนี้ก็พิซซ่าทานได้ค่ะ รู้ทันเบาหวานดีกว่ารู้งี้ เบาหวานป้องกันได้ค่ะ ถ้าสนใจความรู้สุขภาพที่มีการอัปเดตเป็นประจำ กดติดตามกันได้นะคะ